สวัสดีครับมาพบเจอกับผมนะครับโบสกัดรถยนต์มือสองนะครับวันนี้มาพบเจอกันในวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคมนะครับเป็นวันหยุดยาวนะฮะคุณลูกค้านะฮะ หยุดตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันนู้นเลยนะครับเริ่มต้นการทำงานก็วันจันทร์เลยนะครับผมหยุดยาว 4 วันนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีโครงการที่จะไปเที่ยวก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับผมด้วยความห่วงใยจากโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับแล้วก็คุณลูกค้าครับคันนี้นะครับผมนะฮะผมได้รีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมา เรียกได้ว่าจัดโปรในวันแม่แห่งชาตินะครับวันที่ 12 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับผมจะจัดความคุ้มค่าคุ้มราคาให้กับคุณลูกค้านะครับมารับชมกันเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมคลิปนะครับมารับชมคลิปนี้แล้วคุณลูกค้าจะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ มันจะมีความพิเศษแตกต่างจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับตัวนี้เป็น Toyota Soluna หยดน้ำนะครับคุณลูกค้านะฮะรถบ้านแท้นะครับมือ2แท้ๆนะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับผมนะฮะสภาพสวยมากๆเลยนะครับผมนะฮะสภาพสีสันสวยงาม 80-90% เลยนะครับเครื่องดีมากนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับและก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผม 5A 1,500 cc เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกระบบเบรก ABS นะฮะแล้วก็มี Airbag Airbag ก็คือถุงลมนิรภัยนั่นเองนะครับคุณลูกค้านะฮะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะรถบ้านแท้นะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับช่วงล่างดีพร้อมใช้งานนะฮะช่วงล่างผมให้ประมาณ 80% นะครับคุณลูกค้านะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะครับตกหลุมจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับวิ่งทางตรงนี่ก็คือเงียบกริบเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับผมสวยๆนะครับเราจะมารับชมบรรยากาศรอบคันกันเลยนะครับนะฮะนี่เลยครับ สวยมากๆนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่ารถสภาพดีๆนะฮะหายากมากๆนะครับคุณลูกค้ารถถูกๆมีเต็มไปนะครับคุณลูกค้านะฮะผมเองก็เห็นตามสื่อตามท้องตลาดอยู่ บ่อยๆนะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยนะครับแต่คันนี้นะครับคุณลูกค้าเอาไปเนี่ยใช้งานกันได้เลยนะครับผมนะฮะไม่ต้องเอาไปซ่อมเลยนะครับผมนะฮะ นี่เลยครับซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับคุณลูกค้า นะฮะ นี่เลยครับสีสวยมากนะครับสีก็ ตำหนิก็มีบ้างแต่ว่าแทบจะไม่มีนะครับคุณลูกค้านะฮะแทบจะไม่มีตำหนิกันเลยทีเดียวนะครับได้ไปไม่ผิดหวังนะครับได้เป็นตัวท็อปของรุ่นด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับผมนะฮะ นี่เลยครับ โอเคนี่คือบรรยากาศรอบคันนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับผมนะฮะสีสันสวยงาม 80-90% นะครับ นะฮะ รถไม่เคยชนนะฮะคุณลูกค้ารถไม่เคยชนหนักมาก่อนนะครับผมนะฮะและก็หนึ่งความคุ้มค่าคุ้มราคาที่คุณลูกค้าได้ไปนะครับ ฟิล์มกรองแสงนะครับรอบคันผมติดให้คุณลูกค้าใหม่ไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะเอาไปก็ไม่ต้องไปติดฟิล์มใหม่นะครับคุณลูกค้าเพราะว่านี่คือ ฟิล์มใหม่รอบคันนะครับผมติดตั้งให้แล้วนะครับมาชมภายในครับ แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับสวยๆนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปของรุ่นจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับผมหน้าหลังซ้ายขวานะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับ เกียร์ออโต้เข้าครบเข้านิ่มนะครับผมนะฮะเกียร์ไม่ต้องรอนะครับ เกียร์ปกติเลยนะครับ ตื่นเช้ามานี่ก็คือ สามารถออกตัวได้เลยนะครับ แต่ว่าการใช้รถที่ถูกต้องนะครับคุณลูกค้าการสตาร์ทเครื่องยนต์ครั้งแรกนะครับ เราต้อง เปิดสวิตช์ให้อยู่ในตำแหน่ง on ก่อนนะครับผมนะฮะให้สัญญาณไฟ หน้าปัดหายไปสักตัวไหนตัวหนึ่งเราค่อยสตาร์ทนะครับนี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ก่อนจะออกตัวนะครับ เราควรอุ่นเครื่องอย่างน้อย 3-5 นาทีนะครับ เพื่อให้ของเหลวที่อยู่ด้านล่างครับ ไหลหมุนเวียนขึ้นมานะครับ ผมเคลือบ ชิ้นส่วนนะฮะชิ้นส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับนะฮะแต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องแล้วออกตัวไปเลยเนี่ยมันจะทำให้เครื่องยนต์เราสึกหรอได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับคุณลูกค้านะฮะ เป็นข้อมูลดีๆ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับคุณลูกค้านำมาบอกกล่าวกันนะครับนะฮะโอเค นะฮะโอเคนี่คือ ประตูนะฮะ แผงประตูนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ มาชมแผงประตูภายในนะฮะ ของฝั่งขวากันบ้างครับ นี่เลยครับ คุณลูกค้าดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบผมจะจัดโปรวันแม่นะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับคุณลูกค้าเอาไปใช้งานกันนะครับ แล้วมันประหยัดมากนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ประหยัดมากๆเลยนะครับ ถามใครดูก็ได้นะครับผมว่า คน100คนน่าจะทราบข้อมูลของ Toyota Soluna หยดน้ำรุ่นนี้ดีนะครับ ว่าเขาประหยัดแบบไหนเขามีความพิเศษแบบไหน ผมว่าคน100คนนี่ 80-90% นะฮะจะทราบข้อมูลของรุ่นนี้นะครับผมนะฮะ1ทนทานนะฮะ2ประหยัดน้ำมันนะครับ เรื่องความประหยัดนะครับ ต้องยกให้เขาเลยนะครับ แล้วก็มาชมด้านหลังกันบ้างครับ นี่เลยครับ ด้านหลังนะครับ นี่เลยครับคุณลูกค้า สวยๆนะครับ ด้านหลังเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ รถไม่มีชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับ มาชมยางอะไหล่กันบ้างนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบคันเลยนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับผมนะฮะ โอเคยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบนะครับ รถได้สภาพเดิมๆนะครับคุณลูกค้า บอดี้ตัวถังนี่คือเดิมๆนะฮะไม่มีชนแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะคุณลูกค้าซื้อไปนะครับ ถ้าไปตรวจสอบเจอทีหลังว่ารถเคยชนหนักนะฮะรถเคยชนหนักมาก่อนนะครับคุณลูกค้าไม่พอใจเนี่ยสามารถขายคืนให้กับผมได้ในราคาเต็มด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับ ผมรับประกันให้นะครับ เครื่องเกียร์นะครับคันนี้ผมรับประกันให้เลย1เดือนเต็มหลังจากวันที่คุณลูกค้ารับรถจากผมไปนะครับ มาชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันบ้างครับ มากันเลยนะครับ วันนี้เองนะครับผมก็จะมีโครงการนะครับนำครอบครัวไปทำบุญนะครับคุณลูกค้านะครับหลังจากที่รีวิวคลิปนี้เสร็จนะครับแต่ว่าคุณลูกค้าก็สามารถโทรหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม standby โทรศัพท์ไว้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มาชมชิ้นส่วนในห้องเครื่องครับดูครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์แห้งๆนะครับคุณลูกค้านะครับกระปุกเบรกนะครับกระปุก power กระปุก ABS นะครับเครื่องยนต์ 16 วาล์ว EFI นะครับ 5A 1,500 cc สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับผมคันหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่เคยผ่านการชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับ หมายเลขอยู่ครบ เรเวลสติกเกอร์เดิมๆนี่คืออยู่ครบเลยนะครับคุณลูกค้านะครับนี่เลยครับผมนะฮะแบตเตอรี่สตาร์ททีเดียวติดนะครับไม่มี งี่เง่าไม่มีงองแงใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้านะครับแผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ครบเลยนะครับผมนะฮะนี่เลยครับ นะฮะโอเคนะฮะแล้วได้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดด้วยเครื่องยนต์หัวฉีดพวงมาลัย power นะครับผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะครับโอเคเราไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับคุณลูกค้า นะฮะ มาเลยครับ กุญแจมีให้2ดอกนะครับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะครับนะฮะ นี่ครับการสตาร์ทเครื่องที่ถูกต้องครับเปิดสวิตช์ก่อนนะครับให้สัญญาณไฟตัวไหนตัวหนึ่งดับครับ ส่วนคันนี้ ABS ตรงนี้หายไปแล้วนะครับเราค่อยสตาร์ท นี่ครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับผมเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายๆนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 267,000 โลเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้านะครับเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนนะครับ พวงมาลัยเบามากเลยนะครับเป็นพวงมาลัย power เบาสบายนะครับ มี airbag ให้ด้วยนะครับ airbag หรือ airbag ก็อันเดียวกันนะครับคุณลูกค้าแล้วแต่คนถนัดเรียกนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อครับ นี่เลยครับคุณลูกค้า โอ้โหเดินเรียบมากนะครับเครื่องเงียบๆเลยนะครับ แล้วผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ ดูครับโอ้โห นี่เลยครับเครื่องไม่มีพ่นไม่มีไอไม่มีควันใดๆทั้งสิ้นนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับคุณลูกค้าเอาไปใช้งานกันอีก5ปี10ปี20ปีนี้ไม่พังแน่นอนนะครับนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูแลและรักษาของคุณลูกค้าด้วยนะครับโอเค ผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ คุณลูกค้าครับนี่คือบรรยากาศรอบคันของ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับผมรถบ้านแท้นะครับมือสองแท้ๆเลยนะครับผมนะฮะไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ สีสันบอดี้ตัวถังนะครับได้ความเดิมบางนะครับทั้งคันเลยนะครับสีสันสวยงามประมาณ 80-90% ได้แบบสบายๆนะครับขับขี่ไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับนะฮะเครื่องดีไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดีนะฮะช่วงล่างเลี้ยวซ้ายขวาเพลาขับไม่มีดังนะครับตกหลุมจะมีดังบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าทางตรงนี้ก็คือเงียบกริบเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ โอเคครับคุณลูกค้า คันนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งผมจะจัดโปรวันแม่นะครับ1รายการรายการที่ 1 ก็คือวันที่คุณลูกค้ารับรถนะครับผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้าใหม่นะครับและรายการที่2นะครับผมจะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ออโต้ให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะครับนะฮะและอีกรายการที่3นะครับสุดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับท่านใดที่อยู่ห่างจากผมนะครับที่อยู่ห่างจากอำเภอเมืองนครราชสีมาไม่เกิน200กิโลเมตรนะครับผมนะฮะผมสามารถจัดส่งให้ฟรีในราคาที่ผมลงขายได้เลยนะครับไม่ต้องมีค่าส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้าเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้า คุณลูกค้าที่ไม่อยากจะเอาโปรแม่จากผมนะครับสามารถรับเป็นส่วนลดเป็นเงินสดไปเลยก็ได้นะครับผมนะฮะคุณลูกค้าครับราคาคันนี้ผมจัดราคาสุดคุ้มแน่นอนนะครับ เอาไปเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ คลิปที่แล้วผมลงไป 69,000 บาทวันนี้ผมจัดโปรวันแม่รายละเอียดผมแจ้งไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ราคาจากคลิปที่แล้ว 69,000 บาทวันนี้ผมไม่เอาแล้วนะครับผมจัดไปเลยนะครับกับราคาสุดคุ้มแค่ 60,000 กับอีก 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าสุดคุ้มกันอย่างแน่นอนนะครับสนใจโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ 0855754369 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาที่ 083 000 5440 นะครับอย่าลืมครับคุณลูกค้าโปรวันแม่นะครับ 65,000 บาทนะครับจัดส่งฟรีด้วยนะครับในระยะทางไม่เกิน200กิโลเมตรนะครับผมรับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ใหม่ไปเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ นะฮะโอเคครับคุณลูกค้าวันนี้รบกวนเวลาของคุณลูกค้าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสนใจก็โทรเข้ามานะครับ085 575 4369 วันนี้ผมโบไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ